สวัสดีครับผมนายพิษณุสุติผู้อำนวยการโรงเรียนสมุทรสาครวิชัยนะครับก่อนอื่นผมก็ขอแนะนำตนเองหน้าที่อย่างนี้นะผมมาอยู่ที่นี่เป็นครูที่นี่มา ยี่สิบสี่ ปี หลังจากนั้นนะครับผมก็ไปเป็นรองผู้อำนวยการที่กระทุ่มแบนวิเศษสมุทรคุณจนกระทั่งมีโอกาสเป็นผู้อำนวยการกลับมาที่โรงเรียนนี้นะครับฉะนั้นในเรื่องสมุทรสาครวิชัยทุกซอกทุกมุมผมทราบดีโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสมุทรสาครสมุทรสงครามโรงเรียนเรานะครับก็เป็นโรงเรียนประจำตำบลซึ่งเด็กเราก็เป็นเด็กที่เหลือเลือกคือหมายถึงว่าไปเรียนแข่งขันสูงอ่ะไม่ได้ก็มาที่โรงเรียนเรานะครับฉะนั้นโรงเรียนเราเลยต้องสร้างจุดแข็งจุดเด่นโดยเราสร้างจุดเด่นคือกีฬาฟุตซอลนะครับซึ่งมีอาจารย์วิชาตั้งติมงคลและอาจารย์มงคลกิจฉลองเนี่ยเป็นผู้ฝึกสอนสำหรับผมคติเกี่ยวกับกีฬานักเรียนฟุตซอลของสมุทรสาครวิชัยเป็นเรียนกลุ่มเดียวซึ่งหาตัวตนค้นพบตัวตนเจอเพราะว่าที่เข้ามาเนี่ยมาเพื่อที่จะฝึกฟุตซอลเพราะว่าในอดีตนะครับเราสามารถที่จะต่อยอดนักเรียนของเราสู่อาชีพสู่ความเป็นเลิศได้มากมายโดยเฉพาะผมเคยเป็นผู้ฝึกสอนอของกีฬานะครับแม้กระทั่งกับผู้สอนฟุตซอลเคยทำสโมสรฟุตซอลสมุทรสาครฟุตซอลคลับปราจีนเมืองราชฉะนั้นในตัววิสัยทัศน์ของผมนะครับฟุตซอลของโรงเรียนสมุทรสาครวิชัยคืออัตลักษณ์คือจุดขายของสถานศึกษานะครับในฐานะที่เราส่งเสริมกีฬาฟุตซอลซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของสถานศึกษาในรายการ Road to be the One บี เค เค มัธยมศึกษา ยู สิบหก นะครับซึ่งจัดโดยบริษัท Okane Sport แน่นอนอยู่แล้วนะครับเราต้องส่งเสริมฐานภาพคือหนึ่งในความเป็น guest นะครับคือในความเป็นที่เราไปร่วมแข่งขันในสนามต่างๆเราจะเน้นเรื่องวินัยเรื่องการมีส่วนร่วมและการรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยส่วนในฐานะที่เราเป็น home หรือเป็นสนามที่ต้อนรับทีมจากต่างๆเรามีสนามที่มาตรฐานของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับแล้วมีพื้นที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับแขกที่มาเยือนเราก็จะต้อนรับด้วยไมตรีจิตนะครับ
ดิฉันชื่อนางสาวสมจิตทองตระกูล เป็นครูปฏิบัติการสอนวิชาภาษาไทย ปฏิบัติการสอนที่โรงเรียนนี้มาประมาณ สามสิบ ปีค่ะ เริ่มที่จะฝึกสอนกีฬาฟุตซอลนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตั้งแต่เด็กคือน้อยๆ ไม่ค่อยมีคนแล้วนักเรียนไปกลับนะคะ เวลาเด็กจะมีรายการแข่งขันอะไรครูก็จะต้องทำเอกสารแผงรูปทำชื่อ และครูก็ต้องทำขอเวลาเรียนให้กับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนมีเวลาเรียนในการที่จะสอบในแต่ละรายวิชา แล้วในเรื่องของการดูแลนักเรียนที่มาอยู่บ้านพักหรืออยู่หอพักส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนต่างจังหวัดที่เข้ามาเรียนที่นี่ครูมีหน้าที่ก็คือหนึ่งดูแลพฤติกรรมของเขาดูแลในเรื่องของอาหารอาหารเย็นส่วนอาหารเช้ากลางวันเนี่ยมันจะมีใน โรงอาหารของโรงเรียนอยู่แล้ว นักเรียนก็จะหารับประทานเองได้ ส่วนมื้อเย็นเนี่ยเขาซ้อมเย็นแล้วจะไปทานข้างนอกเนี่ยมันก็ไกลนะครูก็ต้องติดต่อกับร้านอาหาร แล้วเราก็จะต้องมาจัดแล้วก็ดูแลให้เขารับประทานจนเสร็จเข้าหอนอนพักแล้วก็ดูแลพฤติกรรมจนกระทั่งถึงเช้า ครูเป็นครูภาษาไทยแต่มีหลายๆท่านถามว่าเออทำไมถึงมาทำกีฬา เพราะว่าเราเป็นครูภาษาไทยซึ่งไม่เกี่ยวกับกีฬาเลยครูก็ขอสืบเนื่องมาครูเนี่ยจบม.ปลายเนี่ยก็คือสายพละแล้วก็ไปเรียนต่อวิทยาลัยครูเนี่ยไปเรียนดนตรีศึกษา ซึ่งมันก็ต่างไปเลย แล้วพอมาเรียนปริญญาตรีครูก็มาเรียนภาษาไทย ปริญญาโทภาษาไทย แต่ที่ครูยังติดยึดอยู่กับกีฬา เพราะว่ามีความผูกพันกับนักเรียนที่เป็นนักกีฬาหนึ่งเขาไม่มีโอกาสในเรื่องของการเรียนหนึ่งและนักกีฬาส่วนใหญ่เราก็ทราบแล้วว่าการเรียนของเขาเนี่ยไม่ดีเท่ากับนักเรียนที่เขามุ่งมั่น เพราะฉะนั้นเราก็เลยหันมาทำนักเรียนตรงนี้ให้เขามีอนาคตพอเขามีอนาคตเราก็มีความภาคภูมิใจนะคะพอเห็นลูกศิษย์ประสบความสำเร็จแล้วเขามีอนาคตแค่นี้ครูก็ภูมิใจแล้วค่ะ
สวัสดีครับผมนายอนุชาตั้งสิมกลเฮดโค้ชของโรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย
สวัสดีครับ นายมงคลกิจฉลองครับ เป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนครับของฟุตซอลสมุทรสาครวิทยาชัยครับ
สำหรับตัวผมเองเรียนสมุทรสาครวุฒิชัยแห่งนี้ก็ได้มาย้ายมาในเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตอนนั้นก็มีแต่บอลใหญ่ฟุตซอลยังไม่มีแล้วก็ฟุตบอลแล้วก็เตะอิเล็กเคขาไปเด็กไม่มีอะไรทำก็จะไปมั่วสุมในสิ่งไม่ดีก็เลยคิดว่าเออน่ามารวมทำพาเด็กมาแข่งขันฟุตบอลก็เลยเริ่มตั้งแต่นั้นมาส่งแข่งฟุตบอลในระดับจังหวัดส่งแข่งต่างๆจนได้แชมป์ต่างๆแล้วก็จนกระทั่งเห็นว่ามันไม่พอตอนนั้นมันยังไม่มีหอพักแล้วก็สนามก็ไม่พอน้ำท่วมพอดีเรามีฟุตซอลก็เลยเริ่มเกิดฟุตซอลก็จริงๆแล้วผมไม่ใช่ครูพละก็เป็นครูสอนวิชาสังคมพร้อมกับลูกศิษย์คนนี้แต่ว่ามีใจที่รักเป้าหมายจริงๆก็คืออยากจะทำเพื่อสร้างชื่อเสียงกับโรงเรียนแล้วก็เด็กเนี่ยเวลาไปแข่งขันแล้วมันก็จะได้ต่อยอดไปเข้าเรียนมหาวิทยาลัยฟรีแล้วก็ได้ประกอบอาชีพเล่นกีฬาฟุตซอลได้เงินเดือน
ตำแหน่งผมในปัจจุบันก็จะเล่าก่อนว่าผมเนี่ยเป็นข้าราชการครูก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์อนุชาครับก็เช่นเดียวครับผมไม่ใช่หมวดพละศึกษาครับก็หมวดสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมครับตำแหน่งในโรงเรียนก็ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการทั้งสามท่านให้ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักเรียนก็คือฝ่ายปกครองในอดีตนั่นเองก็ผมจะดูวินัยเด็กทั้งโรงเรียนแล้วก็ได้รับการชักชวนจากท่านอาจารย์อนุชามาทำฟุตซอลเพราะเดิมทีผมก็ทำบอลใหญ่กับท่านอาจารย์อนุชาแต่ทำเล็กๆน้อยๆกลับมาอยู่ก็ท่านอาจารย์ก็มอบให้ทำในส่วนฟุตซอลเด็กเล็กผมก็จะดูแลในเรื่องของเด็กฟุตซอลตั้งแต่สิบขวบถึงจนถึง สิบห้า แล้วก็มาส่งต่อให้ท่านอาจารย์ส่วนในเรื่องของการทำงานนะครับก็จะดูแลเด็กในโรงเรียน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า คนดูแลวินัยทั้งโรงเรียนแล้วก็ดูแลเรื่องของนักกีฬาครับว่าความเป็นอยู่เขาเป็นยังไงระเบียบวินัยเขาเป็นยังไงถ้าระเบียบวินัยไม่ดีเราก็จะแจ้งผู้ปกครองก็ให้ผู้ปกครองมาคุยแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเขา
เด็กรุ่นนี้เดี๋ยวขอเท้าความนิดว่า สมัยนั้นตอนอายุเขา สิบสาม สิบสี่ เนี่ยเอ่อก็ให้ผู้ช่วยบางคนเนี่ยเป็นคนคุมดูแล มีอยู่ครั้งหนึ่งตอน สิบสาม สิบสี่ ปีหนึ่งเขาได้ถึง สิบสาม แชมป์นะครับชุดเนี้ยเขาป่ามาหมด
พูดถึงการเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันโอเนครั้งนี้นะครับแล้วก็สนามแข่งเนี่ยเรามีสองสนามสนามแห่งแรกเป็นสนามมาตรฐานกัน สี่สิบคูณยี่สิบ สนามนั้นเราใช้เป็นสนามวอร์มได้ทั้ง สิบหก ทีมเนี่ยจะใช้สนามนั้นวอร์มส่วนสนามแข่งเนี่ยสนามนี้จะ สี่สิบคูณยี่สิบ แล้วก็พื้นยางที่เป็นพื้นยางที่ใช้แข่งขันมาตรฐานของโลกเลยทางเราโรงเรียนสมุทรสาครวิชัยเนี่ยยินดีต้อนรับทั้ง สิบหก ทีมโดยเฉพาะเฮดโค้ชของเราเนี่ยท่านอาจารย์อนุชาเนี่ยท่านรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่โอกเนะให้การสนับสนุนในการแข่งขันทั้ง สิบหก ทีมแล้วก็เป็นเกียรติที่เชิญโรงเรียนสมุทรสาครวิชัยสไตล์การเล่นของเราเขาเรียกว่านักสู้เราเป็นนักสู้เล่นให้มันเล่นให้คนดูตื่นเต้น
ก็ขอเชิญชวนนะครับวันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน เราเป็นเจ้าภาพแข่งขันเยาวชนแห่งชาติรอบคัดเลือกภาคหนึ่งก็จะมีกรุงเทพมีสมุทรปราการ มีสมุทรสงคราม สมุทรสาคร มีระยอง มีปราจีนบุรีชลบุรีอะไรหลายๆโรงในเขตเนี้ยมาแข่งเพื่อคัดเอาสองทีมไปแข่งระดับประเทศที่นครสวรรค์ครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาชมรายการนี้ได้นะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมกิตธนกิจสิริบันครับยืนฐานครับ
สวัสดีครับผมสุภวิทย์แก้วเบียร์ทาวครับตำแหน่งหน้าเป้าครับชื่อเล่นชื่ออาร์ม
กัปตันกิจเนี่ยหรือนักกิจศิริบันเนี่ยเขามีความจ่ายบอลฉลาดแล้วก็เล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเวลาการเล่นบอลเนี่ยถ้าเล่นทางขวาได้อย่างเดียวหรือเล่นซ้ายอย่างเดียวเนี่ยการจ่ายบอลแนวทะแยงหรือแนวเส้นตรงหรือลูกโด่งเนี่ยมันจะลำบากธนกิจศิริบันหรือกัปตันเนี่ยกัปตันเหล็กกัปตันอเมริกาของผมเนี่ยเขามีความฉลาดแล้วก็แข็งแกร่งตัดใจได้ดีหลายๆรายการที่เขาอยู่มาเนี่ยได้สิบสามแชมป์ที่อาจารย์นุชาบอกไปเมื่อกี้ครับในหนึ่งปีรุ่นนี้กัปตันกิจเนี่ยเขากำศึกมาเยอะก็อาร์มสุวิทย์แก้วเพทาเราเจอกันครั้งแรกที่อยุธยาเขาเป็นเด็กที่มีความมุ่งมั่นเป็นหน้าเป้าที่เก็บบอลได้ดีมากไปกับบอลได้คือบอลไม่ว่าจะเป็นลูกโด่งลูกเลียดเขาสามารถที่จับแล้วก็พลิกยิงได้เลยแล้วก็เพิ่มมาอยู่ที่เขาพัฒนาฝีเท้าจนเรียกว่าหน้าเป้าในรุ่นเขาเนี่ยรุ่นสี่สิบเก้าเนี่ยหน้าเป้ามันหายากเขาจะบอกว่าหนึ่งในสิบหน้าเป้าที่ดีที่สุดในประเทศไทยในรุ่นเขาเนี่ยก็คือเขาเนี่ยแหละ
ผมชอบสุภวุฒิเถื่อนกลางครับชอบเพราะเล่นดีแล้วก็ยิงดีครับเล่นหน้าเป้าครับอยู่ชลบุรีบลูเวฟครับ
ชอบพี่ช้างอยู่บูเวฟครับเขายืนผ่านเขาเล่นดีจ่ายบอลเฟี้ยวดีทะแยงยิงก็ดี
สวัสดีครับผมนายชิษณุพงษ์มงคลชื่อเล่นชื่อบิ๊กครับเล่นตำแหน่งด้านซ้ายครับ
สวัสดีครับ ผมนายทวิรัตน์เจียงวงศ์ชื่อเล่นชื่อโอ๊ตเล่นด้านขวาครับ
เจ้าบิ๊กเนี่ยจะเป็นเด็กที่ยิงคมเขาว่าถ้าร่างกายเขาสมบูรณ์เขานอนพักผ่อนหรือเขามีสมาธิเกมเขาจะเป็นคนที่ยิงคมเขาเรียกว่าคือซ้ายเขาเนี่ยคมมากเพราะว่าก็เหมือนกันที่ผมบอกว่าหน้าเป้าที่เจ้าสุวิทย์เก้าเพทาวเนี่ยมันมีน้อยเช่นเดียวซ้ายสี่เก้าเนี่ยตัวเจ๋งๆในประเทศไทยรุ่นนี้ก็มีไม่เกินสิบคนซ้ายในรุ่นสี่เก้านะก็อย่างเจ้าบิ๊กเนี่ยเขาถนัดซ้ายแล้วก็ยิงซ้ายคมมากคือถ้าล็อกหลบจังหวะหนึ่งถ้าวันไหนที่เขาร่างกายพร้อมหรือว่าสติสมาธิอะไรดีเนี่ยเขาจะยิงซ้ายหายตลอดก็ทำประตูเนี่ยเวลาคับขันเขาสามารถทำประตูทางด้านซ้ายได้ดีจนหนุ่มบอลระเบิดเนี่ยหรือนักพากย์เนี่ยตั้งฉายาเขาว่าเจ้าชายสี่เก้าคือไปไหนนี่คือใจซ้ายจบดีแต่ต้องแล้วแต่วันด้วยบางวันก็เล่นบูดอะอย่างเพื่อนเขาบอกบูดจริงๆส่วนท่าน เอ่อต้องเรียกท่านโอ๊ตนะครับนะหรือว่าเขาฉายาเขาเขาก็เหมือนกันเขามีความเร็วตั้งแต่เด็กเป็นแชมป์ตั้งแต่เด็กๆรุ่นนี้เขาเป็นแชมป์ก็ที่บอกว่าสิบสาม สิบสี่แชมป์ต่อปีเนี่ยโอ๊ตเนี่ยเขามีฉายาจอร์จฮาร์ดี้หรือสมัยก่อนเนี่ยหนุ่มบอลเบิร์ดจะเรียกเขาว่าเอเลี่ยนเขามีความเร็วล็อกหลบปุ๊บปิ้งไปแล้วครับก็เขามีความมีความเร็วคนอื่นหลุดมาเนี่ยสามหนึ่งเนี่ยเขาเอาอยู่แต่ปัจจุบันก็บูดเหมือนกันคือไม่ช่วยเล่นเกมรับแล้วแต่ว่าก็ถือว่าถ้าเขารวมกันถ้าเขาสมาธิเขาช่วยกันเล่นเกมรับเกมรุกทีมมันก็จะสมบูรณ์
พิรวัตรแก้ววิไลครับชลบุรีบลูเวฟยิงหนักครับยิงคมเท้าซ้ายเหมือนกันนะครับ
ชอบเบนเดลครับ อยู่ห้องเย็นท่าข้าม มีความเร็วแล้วก็ความคล่องตัวครับ
สวัสดีครับผมนายบนกิจล้ำเล่นผู้รักษาประตูครับเล่นประตูมาตั้งแต่ประถมครับ
จะบอกว่าโอเนี่ยเขาเป็นประตูที่ดีอยู่แล้วแต่ว่าเวลามีประตูเหมือนประตูทีมชาติประตูลีกถ้ามีมือหนึ่งมันก็ต้องมีมือสองมือสามโอเนี่ยเขาเป็นประตูมือสองอยู่แล้วเดิมทีเราในรุ่นนี้เรามีประตูมือหนึ่งแต่เนื่องจากมันมีวิกฤตมีเหตุการณ์ที่ประตูมือหนึ่งเนี่ยเราเขาเกิดย้ายไปครับก็โอเนี่ยเขาสร้างชื่อเสียงในแมตช์ที่สถานสมุทรจัดคือแมตช์นั้นเนี่ยเราตกรอบแปดที่ปทุมแล้วก็ได้ไปได้ที่สามที่เรารักบางบอนมันก็เหลือไรเพราะรายการมันถี่จัดเราก็เลยต้องไปแข่งที่สถานสมุทรแล้วประตูเราเนี่ยก็เหลือสองคนก็เลยบอกโอเอาไหมลูกเขาก็บอกว่าเอาก็ในแมตช์นั้นเขาโชว์ฟอร์มเซฟเป็นสิบอะครับเมื่อหลังจากนั้นเขาก็แสดงฝีมือโดดเด่นกว่าคนอื่นมาตลอดแต่เล่นเขาคือออกมาตัดบอลดีสมมติว่ากองหน้าหลุดมาเนี่ยหนึ่งหนึ่งเนี่ยสมมติก็ตัดบอลได้หนึ่งหนึ่งปุ๊บโอออกมาตัดบอลได้เร็วนอกจากตัดบอลได้เร็วปุ๊บเขามีการอ่านเกมสมมติว่าหลุดมาผู้เล่นอย่างเมื่อกี้ตัวฐานน่ะอย่างกิจหลุดมาสามหนึ่งสกิจเอาอยู่ถ้ากิจหลุดปุ๊บเขาจะไปดักอีกทางหนึ่งเขาจะอ่านจังหวะบอลดีนี่คือข้อดีของเขา
พี่ท็อปคทาวุฒิครับอยู่แบงคอกพี่ท็อปเขาเซฟเยอะมากครับก็ตัดบอลดีใช้เท้าลูกเท้าดีครับก็ผมลูกเท้าครับใช้เท้ายังไม่เก่งพยายามกล้าเล่นมากกว่าเดิมกล้าเล่นก็ออกมาเล่นข้างนอก
สำหรับสนามนี้เราเป็นเจ้าภาพในวันที่ สิบหก ธันวาคมสนามที่ สิบ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านเข้ามานะครับ เข้ามาที่สนามแห่งนี้แล้วมาแข่งกับเรา ก็อย่าคิดว่าหมูนะครับฉายาของเราคือนักสู้สชสาเหตุที่ผมตั้งตัวนี้เพราะว่าถ้าไปเทียบกับทีมใหญ่ๆในระดับประเทศแล้วเราอาจจะเป็นรอง แต่ว่าตราบใดที่ยังไม่สิ้นเสียงนกหวีดเรายังไม่แพ้ เพราะฉะนั้นเราต้องสู้สู้จนกว่าสิ้นเสียงนกหวีดจึงตั้งฉายากันว่านักสู้สช
ฝากทั้งที่โรงเรียนครับแล้วพบกันในรายการ Road to be the One รุ่น สิบหก ปีครับรายการนี้สนุกแน่รอพบกับนักสู้สชครับ